เรียนท่านประธานที่เคารพครับ สมคิดเชื้อคงครับพรรคเพื่อไทยอุบลราชธานี เรียนอย่างนี้นะครับว่าความจริงงบ ของกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาก็ใช่ว่าจะมาก แต่ว่าในส่วนที่ผมไม่เห็นด้วยและต้องขอปรับลดเนี่ย ผมก็อยากถามไปยังกรรมาธิการ ว่าสิ่งที่ท่านผ่านมาเนี่ย ท่านผ่านมาแล้วได้สอบถามรายละเอียดหรือเปล่า ผมไปดูงบของสำนักงานปลัด ยอดที่ใช้จ่ายมีเรื่องหนึ่งนะครับ บอกว่าเป็นเป็นงบลงทุนอยู่ในหนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน ค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด เขียนมาลอยๆร้อยสี่ล้าน ท่านถามเขาหรือเปล่าว่า รายละเอียดมีอะไรเพราะผมไปหาแล้วก็ไม่เห็นมี กรรมธิท่านเป็นกรรมาธิการท่านต้องดูเรื่องนี้แล้วก็ชี้แจงต่อผมด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เขาให้รายละเอียดมาหรือเปล่าไม่ใช่ใครอยากได้งบอะไรกระดาษแผ่นเดียวกระดาษบรรทัดเดียวแล้วก็ไม่บอกอะไรเราเลยอย่างนี้เนี่ยผมว่ากรรมาธิการต้องไปดู อย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยแล้วจะไม่รับด้วยถ้าแบบนี้กรรมาธิการต้องตอบนะครับเรื่องนี้ เพราะนั้นผมไม่อยากให้ผ่านไปลอยๆอีกเรื่องนะครับ กรมท่องเที่ยวเนี่ยใครๆก็บอกว่าเป็นกรมการท่องเที่ยวที่หาเงินมากที่สุด ไม่เถียงหรอกครับ หาเงินทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยฟังท่านชูวิทย์พูดเนี่ยอยากจะตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ท่านสอบถามไหมว่าไอ้เงินโครงการเที่ยวทั่วไทยเนี่ย มันไปไหนมาไหนอย่างไรท่านทราบรายละเอียดไหมเพราะว่าท่านเป็นกรรมาธิการบางท่านทราบอยู่แล้ว เหตุเกิดที่อุบลราชธานีอำนาจเจริญชัยภูมิและเกิดไปทั่วประเทศ เที่ยวทั่วไทยจริงไหม มันจริงไหม หรือใครได้ เรื่องนี้เรียนไปยังสตงไปดูหน่อย นะครับ เพราะนั้นเรื่องกรมท่องเที่ยวเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะถามทางกรรมาธิการ ว่าการท่องเที่ยวที่ทำนี่นะครับว่า กรมท่องเที่ยวมันมีเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานเรื่องกรมท่องเที่ยวรวมเป็นเงินเนี่ยที่ที่ได้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมก็ดูคร่าวๆว่าอ๋อไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยมีเรื่องอื่นๆผมไม่ว่าการสนับสนุนท่องเที่ยวการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆผมข้องใจท่านกรรมาธิการได้ถามไหมว่าโครงการ ส่งเสริมพัฒนาแหล่งสินค้าและบริการท่องเที่ยวคุณภาพในเมืองรอง เงินก็ไม่ได้เยอะเลยเจ็ดหกล้านบาทเอาไปทำอะไรอ่ะ ทำไมไม่ส่งเสริมเมืองรองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว อุบลหรือต่างอำเภอต่างๆท่านจะไปสนับสนุนแต่ ไปกินผลไม้ที่เมืองจันทร์แล้วไปเที่ยวทะเล มันก็ได้อยู่ที่เดิมไปภาคใต้ก็เที่ยวกะเลกบุไก่กระบี่ภูเก็ต มันได้อยู่อย่างนั้นน่ะในเมื่อเราจะกระจายแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศ เงินเท่านี้ทำไมท่านท่านท่านบอกว่ามันต้องติงนะท่านกรรมาธิการต้องติงว่าทำไมมันน้อยเกินไปอ่ะ แล้วเราจะสนับสนุนท่องเที่ยวทั่วประเทศทั่วจังหวัดได้ยังไง เมืองไทยเนี่ยมันไม่มีเฉพาะ กลุ่มทะเลกลุ่มตะวันออก อำเภอน้ำยืนบ้านผมน่ะ เขตเลือกตั้งผมน่ะ ผมจัดงานวันผลไม้เนี่ยคนไปเต็มเลยแต่จังหวัด สนับสนุนน้อยมาก ท่องเที่ยวก็น้อยเงินก็น้อยยิ่งมาเห็นโครงการที่สนับสนุนอย่างนี้ ผมบอกว่า อะไรควรเพิ่มท่านกรรมาธิการกลับไม่คุยกับเขา อะไรควรตัดก็ดันไม่ตัด ท่านต้องตอบนะว่าทำไมมันน้อยไปอ่ะเขาไปทำอะไรบ้าง อย่างนี้ผมถือว่า มันมันแบบนี้ปล่อยไม่ได้ท่านต้องตอบให้ดีว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะสนับสนุนเมืองรองเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อประโยชน์ต่อพวกเรา แต่ก่อนเราเคยคิดทำโฮมสเตย์ไม่ใช่เหรอครับ หายไปไหนครับ กรมท่องเที่ยวเลิกทำหรือยังหรือจะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ถึงทำเหรอ ได้กำไรถึงทำเหรอไอ้สิ่งที่ไม่ทั่วๆไปไม่อยากทำให้เขาเหรอครับ ไปสนับสนุนภูเก็ตก็ดีอยู่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละนักท่องเที่ยวมา แต่อื่นๆล่ะจังหวัดศรีสะเกษก็มีภูเขาไฟนี่ครับทุเรียนนะครับไม่ใช่ภูเขาไฟจริงนะ จังหวัดอื่นๆก็มีหมดแหล่งท่องเที่ยวมันมีทั่วไปแต่ผมเห็นเงินสนับสนุนและเงินพัฒนาแล้วมันน้อยเกินเหตุ อยากทราบว่ากรรมาธิการจะตอบอย่างไรผมรอฟังนะครับขอบพระคุณครับ